พยากรณ์อากาศในช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ ประเทศไทยตอนบนเนี่ยจะถูกปกคลุมด้วยอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ย เรากำลังเข้าสู่วันที่ ยี่สิบสาม พอดีนะครับผม เพราะฉะนั้นครับผมจึงอยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ออกมารับลมให้ชื่นใจดีกว่าหนุ่มๆลูกเรือทั้งหลาย เจ้าแต่เกียร์อยู่ในเรือนั่นแหละ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YUKIYASE นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม World of Warship กันอีกเช่นเคยนะครับ เกมที่เรารักมากๆนะครับ วันนี้ครับผมเรามาอยู่กับเรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งเดียวของฝรั่งเศสในเกมนี้ มันอ่านว่าไงวะ <laughs> เออมันอ่านว่า
Béarn, Béarn,
อะไรนะ ขออีกที
Béarn.
นั่นแหละครับทุกคน เพราะฉะนั้นผมจะขอเรียกง่ายๆว่าบานแล้วกันนะครับ เออ นะ มันจะได้ง่ายๆหน่อยนะครับ เออ ไม่ต้องมาเบียนมาเบิร์นอะไร เออ บานนะครับ เรือบรรทุกเครื่องบินฝรั่งเศสลำเดียวในเกมนี้นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกมเขาจะเพิ่มสายวิจัยบรรทุกเครื่องบินของฝรั่งเศสมาหรือเปล่านะครับ เพราะเห็นหลังๆก็รู้สึกจะทำฝรั่งเศสบ่อยขึ้นนะ และนี่คือทีเด็ดของเราในวันนี้ครับผม เพราะนี่คือเรือบรรทุกเครื่องบิน tier หกที่ผมจัดว่าเป็นสุดยอดเรือบรรทุกเครื่องบิน tier หกที่เกรียนที่สุดในเกมครับผม เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดู stat กัน สำหรับเครื่องบินของบานนะครับ มีอยู่สองประเภทก็จะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด ซึ่งระเบิดจะเป็นระเบิด เอ พี แล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิดกระดอนน้ำนะครับ หรือ skiff bomber นะครับ ซึ่งเป็นระเบิดซึ่งเป็นระเบิด เอช อี นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทีเด็ดของลำเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับผม ทีเด็ดของลำนี้มันอยู่ที่นี่ครับผม หมู่บินลาดตระเวนรบนะครับ คือปกติถ้าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินทั่วไป เขาจะมี fighter ที่เอาไว้ spot เขาจะเรียกว่าหมู่ละหมู่บินลาดตระเวนปกติใช่ไหมแต่ของบานเนี่ยเป็นหมู่บินลาดตระเวนรบนะครับ คือนอกจากเขาจะสามารถ spot ได้ด้วยเนี่ย หน้าที่หลักๆของเขาเลยก็คือทำลายฝูงบินซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเรือลำนี้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่เกรียนที่สุดใน tier หกและใครๆก็ไม่อยากเจอมันนะครับ เพราะว่าคุณจะโดนสอยเครื่องบินร่วง ภายในพริบตานั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะว่าผมจะสามารถสอยเครื่องบินข้าศึกเนี่ยร่วงได้กี่ลำกัน แล้วก็ถึงจะเห็นว่าเครื่องบินเนี่ยมันมีอยู่แค่สองประเภทนี้ แต่ผมจะบอกเลยนะครับว่า ไอ้เครื่องบินสองประเภทเนี้ย อาร์ เอ็น จี มากๆเลยนะทุกคน มันแม่นแบบแม่นแบบน่าเกลียดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวทุกคนต้องลองไปดูในเกมนะครับว่ามันแม่นแบบน่าเกลียดยังไง เดี๋ยวลองไปดูในเกมครับผม เพราะฉะนั้นฮะก่อนที่เราจะไปดูเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอุปกรณ์แล้วก็ skill ผู้การกันก่อน ช่องแรกเนี่ยผมใส่เป็นปรับกลุ่มบินหนึ่งนะครับ ช่องสองใส่เป็นปรับเครื่องยนต์เครื่องบินนะครับ ช่องสามใส่เป็น ปรับเครื่องบิน skiff bomb นะครับแล้วก็ช่องสี่ใส่เป็นปรับเครื่องบิน skiff bomb สองนะครับผมใส่เป็น skiff bomb สองอันเลยนะครับสำหรับสองช่องสุดท้ายเพราะว่า damage หลักๆที่เราจะทำใส่พวกเรือลาดตระเวนแล้วก็เรือพิฆาตจะมาจาก skiff bomber เดี๋ยวไปดู skill ผู้การกันนะครับ skill ผู้การของผมเนี่ยมีอยู่สิบแต้มนะครับ ก็จะอัพไปประมาณนี้นะครับอันแรกก็จะเป็นเวลาเตรียมการเครื่องบินลดลงนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นเพิ่มความเร็วฝูงบิน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แถวสามนะครับเป็นปรับเสถียรศูนย์เล็งนะครับแล้วก็ช่องสี่เนี่ยเป็นลดความเสียหายจาก เอ เอ นั่นเองอันนี้เป็นสิบผู้การสิบแต้มของผมนะครับอัพไปประมาณนี้แล้วก็ยังไม่ได้อัพเพิ่มใส่ไปประมาณนี้ก็พอเล่นได้แล้วสำหรับ tier หกเนาะและนี่ก็คือคร่าวๆสำหรับบาน เบียนบะบานเอ้ยนะครับ <laughs> คร่าวๆสำหรับบานนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมจริงเลยดีกว่าว่าลำนี้เล่นยังไงแล้วก็คลิปนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเล่น ซี วี ไม่เก่งนะผมเป็นคนที่เล่น ซี วี ไม่เก่งเหมือนวิชาคณิตเลยครับไม่เก่งเหมือนกัน <laughs> โอ้ยพูดแล้วเศร้าเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ไม่มีตบเด็กไม่มี smurf แน่นอนนะครับเออแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปแรกเลยนะที่เราลงมารีวิวถึง tier หกนะครับแต่ว่าลำนี้เนี่ยต้องรีวิวจริงๆนะครับต้องให้เขาเลยนะครับลำนี้เกรียนมากๆเดี๋ยวไปดูในเกมกันครับ เอาละเข้ามาในเกมนะครับในด่านนี้ นะครับเป็นด่าน Two Brother นะครับสองพี่น้อง เป็นห้อง tier หกเจ็ดแปดนะครับเป็น low tier ซะด้วยวันนี้ เดี๋ยวมาตบรุ่นพี่ tier แปดกันดีกว่านะครับทุกคน <laughs> จะได้ตบเขาหรือจะโดนเขาตบก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเอามีกระตุกกระตุกนิดนึงเอาตรงนี้มีเฮเลนาครับผม แล้วก็โคโลราโด อ่า ผมเอาเครื่องขึ้นเป็น skiff bomber นะครับเพื่อที่จะเอาวิ่ง spot ก่อนนะฮะแล้วก็อาจจะปล่อยสักชุดสองชุดแล้วก็เอากล่าวตรงนี้มีโมกามิอีกหนึ่งลำ นะฮะโอ้ยเอ เหลือพวกที่ยังไม่โดน spot อีกเป็นดีๆนะครับสองลำยังไม่โดน spot จังหวะนี้ขอลองเชิง tier แปดสักนิดนึงครับผม ไปครับ ขอลองเชิงอุ้ยมันกระตุกกระตุกเนาะทุกคน อือหือโอ้แล้วโดน มาแล้วครับผมเป็น fighter ของเขานะ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าในวันนี้เนี่ยเราจะได้ ดักเครื่องบินชาคาลอฟหรือริวโจนะครับผมต้องบอกเลยว่า เราไปดักเครื่องบินชาคาลอฟเนี่ยไม่ค่อยคุ้มนะครับเพราะว่า เขาเป็น one way attack เนาะนะครับก็คือเป็นการ ปล่อยรวดเดียวหนึ่งชุดนะครับแล้วก็กลับหมดนะตรงนี้เป็น YUKIYASE นะครับผม แล้วก็มีบาเยิร์นอยู่ไกลๆตรงนู้นเนาะตรงนี้ เอ เอ น่ากลัวหลายลำนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะไปฟาร์ม damage นะฮะกับบาเยิร์นดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าระเบิดของลำนี้เนี่ยจะสามารถทำ damage ได้ดีแค่ไหนนะครับเมื่อกี้ลงไปสองลำนะครับแค่สองลำชุดเดียวนะได้มา หกพัน นะครับโดนไปสี่ลูกเลยนะนะครับโดนไปทุกลูกเลยนะครับสำหรับ โมกามิเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวผมขอหามุมเข้าบาเยิร์นลำนี้ก่อนละกัน อ่าไม่รู้ว่าเข้าไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้ เหมือนเขาจะรู้วิธี หลบอยู่นะนะฮะ โอเคได้มาหนึ่ง Citadel นะครับผม ระเบิด เอ พี นะครับก็จะเจาะ Citadel ง่ายหน่อยนะฮะอ่า โอเค มาครับม้วนลงมา อุ๊ยเหมือนจะเลื่อมเลื่อมโอเคแต่ยังได้มาสี่ลูกครับผม ได้มาอีกหนึ่ง Citadel แล้วก็เหลืออีกชุดหนึ่งก็น่าจะลงบาเยิร์นเหมือนเดิม นะครับแล้วก็เดี๋ยวชุดต่อไปเนี่ยเราเอา Skip Bomb ขึ้น แล้วก็ไปล่าดีๆกันดีกว่า จังหวะนี้ผมต้องหามุมเข้า สวยๆดีๆครับบาเยิร์นนี่ น่าจะตายแล้วก็ได้ first blood ไปเลย ลงไปเลยครับจังหวะนี้ อืม first blood ครับผม
を挙げました。
สวยงามมาก
霧の生徒会会長として当然です。敵戦艦撃沈。
อ่าแล้วชาคาลอฟเก็บ
規律は守るためにあります。
อินเดียนาโพลิสเราไปแล้วนะครับ แล้วเหมือนฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะ หนีกันมาด้วยนะครับผม งั้นผมไปเล่นฝั่งนู้นแล้วกันนะ มาครับตรงนี้มีตอร์ปิโดครับผม น่าจะเป็นของอาคิสกิแหละนะครับผมวิ่ง วิ่งไม่ไวมากนะครับผมอ่าแล้วเหมือน เหมือนจะมีคนเข้าในวงแคป ยอติดเกาะหรือเปล่าเอ่ย ไม่น่าจะติดนะครับผม อ่าเนี่ยเนี่ยครับ อาคิสกิทันไหม ไม่น่าทันครับปล่อยเลยแล้วกันจังหวะนี้ ไปนู่นต่อครับผมยอร์กฮะ อูยอร์กนี่ก็ อาจจะไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนทันหรือเปล่า อ่าแล้วถ้าทันก็ลงเลยครับจังหวะนี้ ไม่รีรอนะครับผม แล้วเขามี fighter เปิดไว้อยู่ด้วยนะครับ ดูความแม่นของระเบิดฮะ อือหือสี่ลูกแบบเพนเต็มๆ โอ้แล้ว เรียบร้อยไปเลยครับเครื่องเราหายไปหมดแล้ว <laughs> ตานี้นี่เรายังไม่ได้ยิงเครื่องบินใคร ร่วงเลยนะครับผมเดี๋ยวเรา ลองไปดักแถวๆกลางดีกว่าเผื่อแบบว่า มีริวโจวิ่งเข้ามาอะไรแบบนี้ นี่ฮะชาคาลอฟครับ เดียของเราครับทุกคน มาแล้วครับ เราจะ เปิดดักหน้าเขาอือ รู้ทันเว้ย <laughs> รู้ทันจัดๆเลยนะครับผม โอ้แล้วเหมือนตรงนี้คาเกโรจะรอดหรือเปล่าเนี่ยโอ้แล้วคาเกโร ยังไง คาเกโรรอดไหม อ่าได้มาแล้วครับอ่าได้มาแล้วเจ็ดลำครับผมอือหือ มาดูความแม่นของระเบิดกับการลง อากิสกิชุดนี้ บัวโอ้โหได้มาหนึ่งลูกเท่านั้นเอง อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมน่าจะเลยหัวไปหมดเลยนะเมื่อกี้นี้
航行モードに移行します。
โอ้แล้วฝั่งเรานี่ เสียเรือไปถึงสามลำแล้วรวมถึงเรือพิฆาตด้วยนะครับผม เป็นคาเกโร่นะที่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม อืมเอาไปเลย <laughs> โอ้โหไม่ต้องมีเครื่องกลับครับจังหวะนี้โอ้แล้วเหมือนเขาจะเอาเครื่องกลับไปแล้วด้วยโอ้ตรงนี้มีชาคาลอฟครับควีนอลิซาเบธอยู่ตรงนี้กันหมดเลยฮะ ทุกคนรวมใจกันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ตอนนี้ต้องเข้าเลยครับ โอ้โหดู ดี เอฟ เอ เอ ฮิเลน่าอือหืออือหือโอ้โหหมดฝูงครับหมดฝูงจังหวะนี้ ขอสักลำอือไม่ได้ โถเอ้ย เอ เอ อเมริกานี่ก็ แรงจริงๆนะครับผม <laughs> เอ้ยอ่ะ นี่ฮะชาคาลอฟครับมาอีกแล้วครับ <laughs> ยังไงครับชาคาลอฟ ยังไงดีครับอาคิซึกิยังไม่เปิด เอ เอ นะครับ แต่ชาคาลอฟเครื่องเขาเร็วด้วยนะครับ ยังไงดีครับชาคาลอฟมาไหม มาไหมชาคาลอฟ มาก็ปะไปเลย <laughs> เอาดิ อ่าโดนนะอย่างนี้ นะครับไม่รู้จะตามทันหรือเปล่านะครับ fighter เราไม่น่าจะทันนะครับ อุ้ยแล้วนิวสันน่าจะโดน ตอร์ปิโดเข้าไปนะเดี๋ยวผมจะขอบลายเข้าไปแล้วกันนะครับสำหรับอาคิซึกิ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ เยื้องๆหน่อย อ่าโอเค ไปหนึ่งลูก แล้วก็โดน spot แล้วครับผม มุมไม่ดีเท่าไหร่เลย แต่ว่าต้องลงครับ นี่ฮะอยู่นี่ครับอาคิซึกิ ไปครับ อือหือ <laughs> สี่ลูกเต็มๆฮะตายห่าไปเลยทีนี้โอ้โห
魚雷反応、クライフィールドを展開。
แล้วมันมีตอร์ปิโดมานะครับแล้วโอ้โห โดนเนลสันยิงมาฮะจังหวะนี้ต้องเอาคืนสักชุดหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับผม อาจจะต้องปล่อยเยื้องเยื้องหลังนิดนึง โอ้โหแล้วได้ไป สองนะครับผมได้มาสองนะก็โอเคนะครับไม่ได้แย่ แต่ตอนนี้เราต้องหนีก่อนแล้วครับเพราะว่าเขาดันกันมาลึกมากนะครับ โอเคมา โอเคอ่ะแล้ว โอ้โหดีเลยครับจังหวะนี้ นี่มีคันซาร์ครับมาลองของสักหน่อยแล้วกัน นะฮะเครื่องลำนี้โอ้โห เหลืองทุกลำฮะทุกคน สภาพ โอ้โหโอ้โหได้ไหมได้ไหมโอ้โหไม่ได้ฮะเรียบร้อยเลย หมดฝูงบิน <laughs> ชุดนี้โถ่เอ้ย อ่าเรามีกระตุกครับ มี frame drop ไปนิดนึง แล้วเหมือนเพื่อนอยากได้การ support ฮะ เป็นหน้าที่ของเราแล้วนะครับ <laughs> นะคันซาร์เนี่ย เราอาจจะต้องปล่อยจริงๆนะไม่ไหวนะครับผมโคโลราโดนี่ก็ จะต้องลองเชยแต่ชาคารอฟมานี่ ยังไงดีครับเนี่ย โอ้โหคิดไม่ทันฮะ มีโคโลราโดไปรับคันซาร์อยู่นะครับหนึ่งลำ อ่าแล้วตรงนี้มีโมกามิ ผมจะขอเปิด fighter ไว้เลยแล้วกันนะครับผม โมกามิเอาไปเลยครับหนึ่งชุดให้ฮะเต็มๆแล้วก็กลับ save เครื่องไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราเสียเครื่องไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ อ่าแล้วได้เครื่องบินริวโจมาโอ้โห <laughs> ครบสี่ลำเลยนะครับอือหือ ดีจริงๆ แต่ตอนนี้เนี่ย คันซัสเนี่ยเข้า cap แล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าสปริตจะจัดการได้หรือเปล่านะฮะ เออ แต่ที่สำคัญเลยคือผมไม่อยากเข้า <laughs> เหมือนเอาเครื่องไปเสียเปล่านะครับเนี่ย โอ้โหแล้วมาพร้อมกัน สองลำเลยนะนะครับน่าจะไปเก็บสปิทนะครับนี่ โอ้แล้วคันซาร์เก็บโอโมโนะไปอีกลำนะครับผม เกมตึงว่ะ <laughs> มุมไม่น่าเข้าเลยครับ เพราะฉะนั้นเข้าอีกลำแล้วกัน <laughs> เข้าอีกลำแล้วกัน เออถึงไหมเนี่ย น่าจะถึงอยู่นะครับผม กลับเลยครับผมทีนี้
作戦終了時間まで残りごふんです。
อ่าโอเคแล้วโอ้โหคันซัส ใต้พอดีนะครับสวยงามเลย แต่ว่ายังเหลือยอร์กอยู่นะครับยอร์กนี่ยังอยู่นะ โอ้เกมนี้นี่สิบหกนาทีแล้วนะครับผ่านไป เกมตึงมากๆเลย <laughs> โอ้เราแต่เราไม่เราไม่น่าจะ save โคโลราโดไหวนะครับนี่ ไม่น่าทันเพราะฉะนั้นก็ปล่อยเลยแล้วกันนะ มาครับมาเคลียร์ปัญหากับนี่ดีกว่าครับ เอาไปเลยครับสี่ สี่ลูกเต็มๆอือหือ ได้ไม่ครบนะทุกคน โอ้โหแล้วอือหือโอเคครับเขาตายไปพอดีนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะ ไปหาใครต่อดีล่ะ โอ้โหแล้ว เอ็น ซี เนี่ยเลือดยังเต็มหลอดอยู่นะครับผมอันนี้หายห่วงเลยสำหรับ เอ็น ซี แต่สปลิตเนี่ยจะไหวหรือเปล่า อืมเอาไปเลย นะฮะโอ้แต่เครื่องเขากลับแล้วอะทุกคน ไม่ทันนะครับตรงนี้มี โมกามินะนะแล้วก็โคโลราโดนะครับผม
敵艦の位置
อยากให้เพื่อนยิงมากๆเลยแต่เพื่อนเราก็ เป็น เป็นเรือที่หกนะครับ <laughs> ตรงนั้น เออนะฮะโอ้โห ยากเลยทีนี้ โอ้ได้ไหมได้สักซีไหมโอ้ไม่ได้เลยครับว่าเอา Skip Bomb ไปดีกว่านะฮะเอาเครื่องกลับมาก่อน แต่ก็เอา Skip Bomb ขึ้นนะครับตอนนี้นี่ถ้าชนะนี่น่าจะชนะแต้มนะครับผมทุกคน ถ้าไม่มีใครตายเพิ่มก็น่าจะชนะแต้มนะครับแต่ว่าชาคาลอฟมาแล้วขออนุญาต
敵艦隊の戦闘パターン。
ไปดัก คือถ้าสปลิตตายเนี่ยนะครับเราเขาจะยื้อเวลา ออกไปได้อีก นานพอสมควรนะครับประมาณยี่สิบวิ ต้องมารอดูกันว่า <laughs> สปิทจะอยู่รอดหรือเปล่านะครับอืม โอ้โหมาอย่างนี้มาอย่างนี้ ผมเปิดอันนี้เลยสิครับ <laughs> ดักรออยู่แล้วฮะจังหวะนี้โอ้โหครับแต่เขา โอ้โหบินโฉบออกไปฝั่งนู้นนะครับผม เอาละ โอ้โหเหลือเครื่องแค่นี้ ไปเลยครับอือหือ รอบนี้ได้สี่ลูกเต็มๆนะครับผม แต่ว่ายังไม่ตายฮะเหลืออีกสามสิบวิสปลิตเราก็ยังไม่ตายด้วยนะครับผม เออ เอ เอ เขาเอาเรื่องอยู่นะครับสปลิตนี่ ดูถูกไม่ได้เลย <laughs> ตอนนี้เหมือน ซี วี ทั้งสองลำของเขานี่จะไปเดิมพันกับสปลิตแล้วนะครับก็คือถ้าเก็บสปลิตได้เนี่ยเขาก็จะมีเวลานะครับยืดออกไปอีกนิดนึง แต่ก็ไม่น่าจะทันแล้วนะครับแล้วก็เกมนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะครับจบไปเป็นชัยชนะของเราอย่างสวยงามนะครับกับการเป็นห้อง low tier เดี๋ยวไปดูคะแนนกันว่าวันนี้เราทำอะไรกันไปบ้างนะฮะเอ้ และนี่ก็คือผลงานในเกมแรกกับการเล่นบานของเรานะครับผมก็ได้ไปหกหมื่นหนึ่งนะครับเอาจริงผมยังไม่พอใจเท่าไหร่นะครับกับฝีมือการเล่นของตัวเอง นะฮะก็ลงระเบิดไปเนี่ยนะครับรวมๆเนี่ยสี่สิบเอ็ดลูกนะครับผมเจาะเข้าไปเนี่ยสามสิบสองนะนะครับระเบิดเจาะดีมากนะครับก็จะมีเจาะไม่เข้าแค่บางช่วง นะครับแล้วก็ทุกคนจะเห็นว่าเรือที่เขาทำมุมเอียงเนี่ยก็ยังเข้านะหรือบางทีก็อาจจะไปโดน superstructure แล้วก็ติดไฟนะครับอะไรแบบนี้ kill ไปสองนะครับติดไฟไปเจ็ดเลยนะทุกคน Skiff Bomber ติดไฟค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ Citadel ไปสามจากระเบิด เอ พี นะครับ spot ไปสิบแล้วก็สอยเครื่องบินร่วงไปสิบเอ็ดลำเลยทีเดียวคะแนนทีมนะครับก็โอ้โห เป็น tier หกแบกได้ขนาดนี้ก็ผมว่าพอใจกับคะแนนทีมอยู่นะแต่คะแนนตัวเองไม่พอใจเท่าไหร่ นะเออ มาดูเงินครับเงินลำนี้ก็หาเงินได้นะครับหาเงินดีด้วยนะครับได้มีหกหมื่นได้มาแสนหกนะครับแสนเจ็ดไม่มีพรีเมียมไม่มี boost เงินมีแค่ boost ของเรือที่ให้มานะครับแล้วก็ทำ damage ใส่ใครไปบ้างไหนดูซินะฮะใส่บาเยิร์นใส่อาคิซุกินะครับชุดเดียวตายติดตามากนะครับทุกคน <laughs> โมกามิครับหมื่นห้าประมาณนี้นะครับสำหรับการทำ damage ในเกมนี้นะครับเดี๋ยวมีอีกเกมหนึ่งไปดูกันว่าจะเป็นยังไงและเราจะได้เป็น top tier หรือเปล่าไปดูกันฮะ มาอยู่ในเกมที่สองเลยครับได้เป็น top tier สมใจแต่ <laughs> มีหกคนนะครับบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอนะครับไม่ต้องตกใจไปผมจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของ matchmaking ในช่วงหลังตีหนึ่งมานะครับผมอันนี้เป็นปกติเลยนะครับสำหรับ พวกห้อง tier ล่างๆนะถ้าห้อง tier เจ็ด tier แปดขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยนะครับเราจะเจอห้อง ครบคนอันนี้ไม่แปลกนะครับแต่สำหรับห้อง tier ห้า tier หก เจอห้องหกคนอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะมีแบบผวากันอยู่บ้าง <laughs> นะเออเพราะว่า นะ คนน้อยแล้วมันน่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับ <laughs> ที่สำคัญเลยคือ map นี้เนี่ยเป็น map เล็กนะครับทุกคน เออถึงตัวกันไวมากนะครับบินแป๊บๆนี่ก็จะสุด map กันแล้ว นะฮะตรงนี้ผมมาลงนี่เลยก่อนนี่ก่อนเลยครับผมเป็นซาคูล่า โอ้โห โอ้เหมือนจะรู้ตัวครับเลี้ยวเรือทันนะ โอเค อืมอ่ะ มาครับตานี้ไม่มีประจันบานด้วยนะครับผม แต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยมีพิฆาตถึงสองลำเลยนะนะครับ เราก็เดี๋ยวเรา ไปดักเครื่องแรนเจอร์ดีกว่านะครับให้ ซี บี เขาไม่ได้เล่นนะครับอืม ให้แบบขาดใจตายกันไปเลย <laughs> อะไรแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย spot ไปแค่สองลำคือแรนเจอร์กับเพนซาโคล่า นะฮะมาฮะแรนเจอร์ฮะ ผมจะไปดักเครื่องเขาครับไม่ให้เขาเล่นนะฮะ ผมก็จะเปิด ใส่หน้าเขาอย่างนี้เลยกันนะครับผมมา เขาจะได้ไม่มีเครื่องเล่นนะครับผม แล้วเหมือนเขาจะเปิดใส่ด้วยนะครับผม อืมแล้วตรงนี้มีฮิวแล้วก็มี เครื่องบินขับไล่ตามหลังแต่ตรงนี้ผมขอก่อนสักหนึ่งชุด ได้ไหม อือหือสามลูก <laughs> ครึ่งหลอดครับผม <laughs> โอ้โห เหลือจะเชื่อฮะทุกคน เจ็บๆไปครับสำหรับฮิวอือหือ เจ็บแสบมากนะครับนี่ผมถึงบอกว่า Skiff Bomber ของเรานี้เนี่ยมันแม่นแบบผิดมนุษย์มนามากนะครับผม <laughs> เออ นะฮะปล่อยยังไงลงยังไงก็โดนนะครับแต่ว่า โอ้โหฝั่งเขานี่มีแต่พวก เรือ เอ เอ ดีๆด้วยนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยคือเราต้อง move แล้วนะครับเพราะว่า
敵艦の位置はアップロード。
เอ้าแล้วฮัตซูฮารุเขาตายครับผม
敵をあぶり出しなさい。
โดนต่อสตอร์เข้าไปต่อสตอร์นี่ก็เร็วพอสมควรนะครับอืม จังหวะนี้ถ้าเก็บฮิวได้อีกลำหนึ่งก็จะดีมาก
敵をあぶり出しなさい。
ได้ไหมโอเคครับผม โอกาสชนะเราสูงแล้วนะครับผมเก็บเรือพิฆาตเขาได้ แต่ว่าตอนนี้ครับต้องเอาตัวรอดก่อน <laughs> นะฮะเออ มาเลยครับผมตอนนี้เราน่าจะได้เล่น Skiff Bomber กันเยอะพอสมควรเพราะว่า เรือฝั่งเขานี่ก็ มีแต่เรือลาดตระเวนนี่ครับผมไม่ค่อยมี ไม่มีเลยแหละนะครับไม่มีประจันบานเลยนะฮะเอออ่ะโดนไหมโอ้โดนสองลูกครับเพนด้วยนะฮะ มาครับเมื่อแม้น เราจะลองปล่อยแบบว่าสุดระยะดูว่าจะไหวหรือเปล่า อ่ะ บวกลงไป อืมได้มาอีกสองครับ <laughs> เนี่ยแหละฮะมันเกรียนตรงนี้เลยครับอือ ตอนนี้เราปล่อยให้สตอร์ทเขา เก็บไปก่อนนะครับเขาให้ให้ให้เก็บให้เขาเก็บ damage spot ไปก่อน นะฮะเดี๋ยวเรามาจัดการกับลำนี้ก่อนแล้วกันมาครับหามุมดีๆลงฮะอยากได้สี่ลูกแบบโอ้โหแต่เขาเลี้ยวรู้ตัวฮะเขารู้ตัว แต่เราไม่สนครับเราลง <laughs> โอ้โหแล้วชุดนี้ไม่โดนฮะโอ้โหแย่แย่มากเรากำลังจะโดน เอ เอ เขาสอยล่วงนะครับแล้วปล่อยไปเลยฮะจังหวะนี้ ทันไหม ขออนุญาตลงนะฮะ อือหือ <laughs> โอ้โห ตอนนี้นี่อาจจะไม่มันนะครับทุกคน <laughs> คือห้องมันมีแค่หกคนนะเออสิบสิบสองคนเนี่ยในห้องเนี่ยนะครับ โอ้อันนี้ผมขออภัยจริงๆนะครับคือ เออความผิดผมด้วยแหละนะครับที่มาอัดคลิปเวลานี้นะครับทำให้เราต้องมาเจอห้องที่มันเป็นห้องเล็กอย่างนี้ นะครับผมอืม อ่ะแต่ตอนนี้เรามา นี่ดีกว่าฮะ <laughs> บูลลี่วะเอ้ยบูลลี่เมอร์แมนนะครับผม โอ้เหลือเจ็ดพันแล้วน่าสงสารจริงๆนะฮะ Skiff Bomb เรานี่ก็
目標座標に到達。次の命令、
โกงสะใจ
自立航行モードオフライン。
<laughs> โกงได้โกงดีเหลือเกินนะครับผมลำนี้
コントロールを戻します。
เกรียนเหลือเกิน นะครับผมดูชุดนี้จะโดนหรือเปล่า ปล่อยไปแล้วครับ อือหือได้มาสามลูกนะเจาะไม่เข้าไปหนึ่ง แล้วติดไฟซัดด้วย อย่างนี้ต้องซ้ำฮะ เอามุมนี้เลยครับผมจังหวะนี้ อือหือได้มาอีกหนึ่ง แล้วก็กลับเลยครับเขาน่าจะตายแล้วนะฮะเรียบร้อยโอ้โห
我々が優勢ですね。まだこれからです。
<laughs> โอ้โห มันมันขาดลอยไปปะเนี่ย เฮ้ย อันนี้อันนี้ย้ำนะทุกคน ไม่ smurf นะครับ <laughs> นะ ไม่ smurf นะ คลิปนี้ไม่ smurf นะครับ <laughs> ผมไม่ได้มาตบเด็กเลยทั้งสิ้น
魚雷接近中。
นะฮะทุกคน อือหือแล้วเหมือน Ranger อือหือ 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 น่าจะโดนตอร์ปิโดด้วยนะครับ สองลูก เจ็ดพันไม่เจ็บมาก แล้วก็ move เลยครับ
自立航行。
อือหือ ไม่น่าได้นะครับผม จังหวะนี้แล้ว โอ้โห แล้วชนะไปเลยฮะหกศูนย์ครับผม ขาดมาก <laughs> โอ้โห สุดๆไปเลย โอ้โห ตานี้ก็เราไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะครับทุกคน ก็มาดูสกอร์กันนะครับ กับ damage สองหมื่นหกพัน <laughs> โอ้โห น่ารักมากนะครับ ระเบิดเข้าไป สิบเจ็ด ลูกนะครับ เจาะไป สิบห้า เลยนะ มีไม่เข้าไป สอง เท่านั้นเองนะครับ เจาะดีมากนะครับ แล้วก็ติดไฟดีด้วย สิบเจ็ด นะครับ ติดไฟ หก นะ โอ้โห เอาเรื่องนะครับ <laughs> คะแนนทีมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนี่ครับ ก็จะอยู่ล่างๆหน่อย แต่ว่าตอนนี้ต้องให้เครดิตกับเพื่อนๆนะครับ เล่นเข้าขาเล่นกันดีมากนะครับ แล้วก็สตอร์ทเนี่ยนะ สุดสุดขอบ map <laughs> สตอร์ทสุดขอบ map ครับผม อือหืออ่ะเดี๋ยวเราไปฟังสรุปของบานกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับลำนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สอง ตาของบานนะครับ เรือบรรทุกเครื่องบินฝรั่งเศสนะครับ The Only One ในเกมนี้เลยนะฮะ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่นะนะครับ เรื่องสรรพคุณความเกรียนนี่ อย่างที่ทุกคนเห็นกันในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ผมผมขอไม่พูดอะไรเยอะกับลำนี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดจริงๆก็คือในเรื่องของการใช้ fighter นะครับ จริงๆ fighter เนี่ยในสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเรามัวแต่ไปโฟกัสกับเรือที่มันดันมากันอะเนาะนะครับทำให้เราไม่ค่อยได้ช่วยทีมสักเท่าไหร่ แต่ทุกคนจะเห็นว่า fighter เราเนี่ยเคลียร์เครื่องบินเร็วมากนะครับ ก็คือยิงตับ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 แล้วก็หายสี่ลำเจ็ดลำอะไรแบบนี้มันเคลียร์เร็วมากๆนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนาะว่าผมเล่น ซี วี ไม่เก่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะกะจังหวะในการเปิดลาดตระเวนรบเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยที่ไม่สามารถดึงประสิทธิภาพของ fighter ของบานออกมาให้เห็นได้ชัดขนาดนั้น แต่ในคลิปนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าลำนี้มันไม่ได้มีดีแค่ fighter นะครับ ทั้งระเบิด อ่า เอ พี ระเบิด skip bomb นะครับ มันดีไปหมดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นลำที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามหนึ่งเลยก็คือมันมันค่อนข้างที่จะหายากเนาะนะครับ เพราะว่าลำนี้เนี่ยผมเปิดได้มาจากกล่องกล่องอีเวนต์นะครับ ซึ่งเป็นกล่องเรือทีหกนะครับ ก็ได้มาจริงๆลำนี้เนี่ยค่อนข้างหายากนะครับ พูดตรงๆใครมีในรหัสนี้ก็ เก็บไว้นะครับไม่ควรขายนะครับผมเออนะเป็นเรือ tier หกที่ดีอีกลำหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับเรือ tier ล่างๆเนี่ยหาตังค์ได้ดีมากนะครับได้ทีละแสนสองแสนใส่ boost เงินก็อาจจะขึ้นถึงสามแสนได้นะครับผมประมาณนี้สำหรับบานเนาะระเบิดแม่นนะครับติดไฟดีนะครับแล้วก็ระเบิด เอ พี เนี่ยก็เจาะดีด้วยทุกคนอาจจะยังไม่ได้เห็นผมเอาไปเจาะ tier แปดเพราะว่าจริงๆในคลิปนี้เนี่ยมันไม่มีโอกาสนะครับผมเพราะว่าเราเข้า tier แปดนี่คือหมดฝูงฮะไม่ไหวเลย เจาะไม่เข้าเลยครับ tier แปดมีแต่พวกเรือ tier แปดอเมริกานะครับ หมดฝูงฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับบานนะครับใครที่มีก็ถือว่าคุณโชคดีนะครับที่มีเรือเกรียนเกรียนอยู่ใน ไอ ดี นะครับผมเออนะฮะใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ลองพยายามหาดูนะครับเผื่อว่ามันจะมีอีเวนต์แจกเรืออะไรแบบนี้นะครับผมก็คงจะหมดเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยช่องเราเนี่ยถึงสามร้อย sub แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ผลักดันให้ผมก้าวเข้าสู่หลักเลขสามได้สักทีนะฮะก็เราอยู่กับหลักสองร้อย sub มานานมากนะครับเป็นปีเลยนะฮะก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งเอาล่ะคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุขกับช่วงปิดเทอมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อีกรอบหนึ่งนะครับห้ามลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะเอาล่ะวันนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับผมขอกล่าวปิดคลิปเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า